โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 4 ข้อนะครับที่ต้องเข้าใจต้องรู้ก่อนที่จะเทรด Forex หรือว่า Future นะ Forex ก็ตระกูล Fiat Currency นะครับ ส่วน Future ผมก็จะพูดถึงเรื่องในตระกูลคริปโตทั้งหลายนะครับ ตัวผมนะครับก็เทรดมาระยะหนึ่งแล้ว เอาเป็นว่าระยะหนึ่งดีกว่า ผมไม่ต้องบอกครับว่ากี่เดือนกี่ปีแต่ว่าระยะหนึ่งละจน รู้สึกว่าเริ่มเข้าใจนะครับ นิสัยของทั้งตัวเอง และนิสัยของ Forex นิสัยของตัวเอง นิสัยของ Future นะครับว่า เราจะทำความเข้าใจและชนะตลาดได้อย่างไรทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็นำประสบการณ์นะครับ เคยมาหมดแล้วนะครับ พอร์ตตรงพอร์ตแตกเป็นล้านนะครับ กับ 2 ตัวนี้นะครับ เยอะมาก แต่ก็เรียนรู้ครับมันเป็นค่าครู แล้วก็ผมก็คงไม่ได้อยากให้ใครมาต้องมาเจอค่าครู แพงๆมากเกินไปอย่างผม นะผมก็เลยสรุป 4 ข้อมานะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมข้อแรกนะครับ ศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาก่อนหมายความว่าไง ศึกษาว่า ตัวที่เรากำลังจะลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น forex ผมจะพูดถึง XAU ที่เป็นทองนะครับ หรือว่าคู่เงินก็ได้นะครับมันจะเป็นคู่เงินยูโร คู่เงินปอนด์คู่เงิน Japanese yen คู่เงินนิวซีแลนด์ดอลลาร์อะไรต่างๆนะครับ ศึกษาเนี่ยเราต้องศึกษาอะไรบ้างนะครับ ศึกษาทั้งข่าวนะครับ ศึกษาข่าวดูข่าวก่อนว่าเอ้ยณตอนนี้ประเทศนี้เขามี เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า นายกรัฐมนตรีคนนี้ลาออก เกิดจลาจลเกิดชุมนุม ค่าเงินแข็งตัวอ่อนตัว วิเคราะห์ข่าวดูให้เป็น นะครับ แล้วก็ ศึกษาเรื่องอะไรเรื่องกราฟนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ กราฟมันจะมาก่อนข่าวเสมอ นะครับ กราฟนี่เขาตีกราฟกันทุกวันเนี่ย มัน ส่วนใหญ่มันคือการศึกษา behavior ของมนุษย์นะครับ ของมนุษย์ของประวัติศาสตร์โลก เลย แล้วก็มีขึ้นมีลงอย่างนี้ตลอด นะฮะ มีเหตุการณ์นี้จบจะมีเหตุการณ์นี้มาช่วงจังหวะนี้ตีฟิโบขึ้นมาขึ้นลงกราฟ bull bear อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนั้นผมก็จะไม่ได้มาสอนอ่านกราฟนะครับ ผมก็จะมีทีมสอนอ่านกราฟอยู่แล้วนะครับ ในทีม Hero Investor นะครับ แต่ผมอยากให้ศึกษานะครับ จริงๆว่ามันคืออะไรสิ่งที่เรากำลังจะลงทุน หรือแม้แต่เป็นตัว future ในคริปโตเคอเรนซีนะครับ เหรียญที่เรากำลังดูนะดูบิตคอยอยู่ มันทำท่าขึ้นทำท่าลงดูข่าวเกิดอะไรขึ้นบ้างกำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะศึกษาให้ดีก่อน หรือลองปรึกษาทีมอาจารย์นะครับ ทีมอาจารย์คนที่รู้ผู้ที่รู้อยู่แล้วนะฮะลองดูเอ๊ะ สัญญาณที่เขาให้มาลองวิเคราะห์ก่อนที่จะลงทุน นะครับ หรือถ้าเกิดใครยังไม่ชัวร์จริงๆนะครับ สามารถที่จะ ลองเทรดด้วยพอร์ต demo ก่อนก็ได้ นะฮะเทรด demo ก่อนดูว่าสิ่งที่เราคิดมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ทดสอบฝึกมือ นะฮะถึงว่าเจ้าตัวพอร์ต demo เนี่ยมันก็ยังไม่มี emotion เข้ามาเกี่ยวมากนะเพราะเรารู้ว่าเป็นพอร์ตที่เสียได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ฝึกมือให้เราระดับหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าไปลุยนะครับว่าเรากำลังจะทำอะไรกันต่อกำลังจะลงทุนอะไรกันต่อ นะครับ ส่วนข้อ2นะครับก็คือตั้งกฎ ให้ตัวเองนะครับจำเป็นนะครับ ข้อนี้จำเป็นนะครับ เพื่อนๆจำเป็นมากนะครับ ตั้งกฎ money management ให้ ตัวเอง นะครับ ของผมนะครับ เราต้องแยกนะครับ ผมเคยพลาดนะครับ ผมไม่ได้แยก ผมรวมเลย กอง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 ไหนรวมรวมรวมกันเข้าไปเทรดเทรดเทรด มันแตกหมดนะครับ พอร์ตแตกหมดเสียหมดนะครับ ล้างพอร์ตไปเนี่ยหลายรอบแล้วนะฮะฉะนั้นเราต้องแยกก่อนเลยครับ นี่คือเงินใช้ชีวิตประจำวัน นี่คือเงินเก็บยาวเงินเย็น และอันนี้คือเงินลงทุน เวลาผมเอาเงินลงทุนอ่ะ ผมจะคิดว่าเงินส่วนนี้ เสียไปแล้ว นะครับเป็นเงินส่วนที่เราเสียได้ ยอมเสีย นะครับ ยอมแลกยอมศึกษาเรียนรู้กับมัน คิดไปเรียบร้อยแล้วครับว่ามันหายไปแล้ว ถ้าคิดแบบนี้นะครับ เราก็จะโอเค ว่าอ่ะ มันพอแล้วนะ หายไปเท่านี้ โอเค ยอมรับได้ไม่เป็นไร นะครับ นอกจากกฎ money management นะครับ ที่จะต้องแบ่งเงินหลาย ๆ กองของเราเนี่ย ผมก็จะตั้งกฎเพิ่มเติมนะครับสำหรับการเทรด เช่น forex นะครับ มันออก lot size ออก leverage ได้ ผมจะตั้งเลยว่าไม่เกินเท่านี้ ถึงแม้ว่าพอร์ตผมจะเป็นหมื่นดอลพอร์ตผมจะเป็นแสนดอลลาร์ หรือว่า200,000ดอลลาร์ก็ตาม นะครับ ผมก็ตั้งกฎเลย ผมจะไม่ออกหลอดเกิน 0.05 คริปโตเหมือนกัน leverage ผมจะไม่ออกเกิน 20 เท่า ห้ามเด็ดขาดนะครับ ตั้งกฎแล้ว follow ตาม วันนี้ผมเล่น forex ผมจะเล่นแค่ 10 ไม้เท่านั้น หรือ future เหมือนกัน วันนี้ผมจะเล่นแค่ 3 ตัวเท่านั้น ต้องตั้งให้ได้นะครับ แล้วต้อง follow ตามนะครับเพื่อนๆ หรือเช่นว่าถอนเงินทุก 500 ดอลลาร์ ทุก1,000 ดอลลาร์ ต้องตั้งกฎนะครับจำเป็นนะครับ เพราะว่า มันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา อย่างน้อยนะครับ เราถอนเงินออกมาเป็นประจำอยู่แล้ว มันยังเข้ามาที่ส่วนเงินเก็บของเรา ไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าพอร์ตมันขยายใหญ่ขึ้น เอ้ย ได้เงินได้กำไรใหญ่ขยายใหญ่ขึ้น เกิดวันหนึ่งมันพลาดนะครับ พอร์ตแตกหมด เราไม่เหลืออะไรเลยนะครับกำไรที่เคยได้มามันหายไปหมด ฉะนั้นนะครับ ตั้งกฎให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ follow ตามกฎ นะครับ ส่วนข้อ3นะครับ คือ อย่าโลภ นะครับ อย่าโลภ refer กลับไปกฎข้อ2นะครับ อย่าโลภก็คือโหย ช่วงนี้ขาขึ้นว่ะ กดแล้วแม่ง win rate 100%ทุกวันเลย ชนะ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  ขอเล่นอีกหน่อย เอาอีกนิดนึง ขออีกสักไม้หนึ่ง ไม้นั้นนะครับ อาจจะทำให้คุณล้างพอร์ตเลยก็ได้ เพราะผมโดนมาแล้วนะครับผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆโดนแบบเดียวกันนะครับ ฉะนั้น ข้อ 3 อย่าโลภก็คือ ในแง่หนึ่งก็คือเคารพกฎข้อ 2 ให้ดีนะครับ ตั้งกฎของเราเอาไว้ นะครับ ส่วนข้อ 4 นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ เรียนรู้จากมันนะครับ เพราะผมคิดว่าการเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโต forex นะครับ สอนอะไรเราเยอะมาก สอน ดูความนิ่ง ดูความโลภ ดูอารมณ์ ดูจิตใจของเรานะครับ และดูว่าเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง เราได้ money management หรือเปล่า พอร์ตแตก เอาเป็นว่าผมค่อนข้างจะรับประกันนะครับ ใครเข้ามาเล่นเนี่ยจะต้องเจอล้างพอร์ตสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยแน่นอนนะครับ เราเรียนรู้ได้จากมันได้บ้าง เราเหมาะจะเป็นเทรดเดอร์ไหม เราเข้าใจตลาดมากแค่ไหน เราเป็นคนยอมแพ้เลยหรือเปล่า หรือเรากลับมาสู้กับตลาดต่อ ฉะนั้นนะครับ 4 ข้อที่ผมได้พูดไปวันนี้นะครับ จะป้องกันนะครับเพื่อนๆอย่างดีนะครับ ในการที่จะไม่โดนล้างพอร์ตนะครับ มันเป็น 4 หัวข้อใหญ่นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับอารมณ์มนุษย์ล้วนๆเลย นะครับ เพราะจริงๆถ้าตีตามเทคนิคนู่นนั่นเป็น robot มันก็จะ แค่ทำตามระบบ นะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ สาเหตุที่เพื่อนๆหลายคนแพ้จากตลาดเนี่ย มันเพราะ 4 ข้อนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษา เราไม่ได้ตั้งกฎ เราโลภและเราไม่ยอมเรียนรู้จากตลาด นะครับ ก็ 4 ข้อนี้ครับจำไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่า ใคร สนใจการเทรด Forex นะครับ ผมก็มีทีมสอนเทรดนะครับ ทีม Hero Investor อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนถ้าใครสนใจ Cryptocurrency นะครับ ก็สามารถมาติดตามเหรียญดีๆ ทาง OnlyFans ของ Hero Athletes ได้ นะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆชนะตลาดแล้วก็รวยไปด้วยกันทุกคนนะครับ จะได้มีเงินไปทำอย่างอื่น ไปเล่นกล้าม ไปเล่นฟิตเนส ไปซื้อนู้นซื้อนี้แล้วแต่เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัวให้สบายใจ นะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นได้เรา ต้องเป็นผู้ชนะ ในตลาดนะครับ